สบายดี
สบายดีไปกันเลยอันนี้
โอ้ มาตะกี้ข้าวเปียก
เออ
ได้อะไร
ไปมาซื้ออันนี้อะ
เออมีเจ้าก็ได้อันนี้
<laughs> ไปมาซื้ออันนี้จ้ะ
อ่ากาแฟจอกหนึ่ง
กินกาแฟ
เด็กน้อยอยากเกียร์ใส่เค็ม สบายดีเนาะ
ไปกันเลย ไปกันเลยสบายดีอยู่
โอ้มีพี่น้องถามหาหลายอยู่เด้พาไปหา
กำลังหากลับไปอัน ว่าสิไปหอบเข้าอย่างน้อยนึง
เออ พาพาไปหาสาวดุ้งแน่มาสัน
มาดูสภาพ สภาพแต่งตัว <laughs> ปลาข้าวเปียกกันเด้อวันนี้
<laughs> โอเค
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้อง TL และน้อง LT
ไปใช่นี่
ไปกินข้าวเปียก
ไปกินข้าวเปียกบ้านเดี๋ยวพาเด็กๆไปกิน ข้าวเปียกพอดี แต่เฮามาเฮากินรอบเดียวแมันบ่
แมน
แต่มือเฮามาเนาะหากันได้กินมือเดียวรอบเดียวตั้งแต่มาพุ่นละ ก็เลยว่าคืออยากกินข้าวเปียกก็เลยพาเด็กๆเอาไปกินข้าวเปียก
แม่มั่นใจที่กินอันนี้
อ้อม เอ๋กินบ่ได้ได้ กันไก่น้อยบ่ กันไก่น้อยไว้ตัดบ่ หึ
แม่แม่
จุบเน่ จุบเน่ป้ากะลุงมาบ่แพง บ่แพงเอื้อยว่าซั่นแพงแต่น้องว่าซั่น
อื ม
จุบไปเอาครับ จุบเอาทีพร้อม อืม
จุ๊บจุ๊บ
บ่แพงจังได ลูกสองคนเลี้ยงเอง กับมือแม่นบ่
แม่
เลี้ยงเองกับมือเลี้ยงมา บ่ให้แพงจังไดแพงเท่ากันแล้วเนาะพี่น้อง
แม่ พี่ เอ๊ะที่เอาชอบกินนะ
แพงซ้ำกันเบิดแม่นบ่
ที่เอาชิมแม่
อันนี้ก็ใหญ่แล้วเพิ่นซอยเหลือเจ้าของได้แล้วส่วน LT เพิ่นก็ยังน้อยเนาะพี่น้องเพิ่นก็ ยังน้อยเราก็ต้องได้ดูแลใส่ใจเพิ่น ใส่ใจเพิ่นหลายกว่าเอื้อยเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็เอาตัวรอดแล้ว เดี๋ยวน้องซ้ำเอื้อยแล้วก็ สิคือกันนั่นล่ะบัดนี้
แม่
เพิ่นก็บ่ค่อยวุ่นวายกับพ่อกับแม่แล้ว
แม่ แม่แม่
เดี๋ยวนี้ขาใหญ่เพิ่นก็ยังน้อย
แม่แม่จับ แม่
ไปแล้วไปแล้วบ่ตัดผมดอกบ่ตัดผมดอกไป
แม่
ไปแล้วไปเดี๋ยวเราไปกิน
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกกัน Let's go
Let's go
Let's go โอ้โอ้สิมาตัดผมแม่จังได๋
กินยังก็
ข้าวเปียก
กินข้าวเปียก กินข้าวเปียกเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตาข้าวเปียก
แม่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 
สปปลาวเป็นเส้นหรือต้มกันเหรอ
แม่แม่
บ่ข้าวเปียกอยู่ไทยได้จ้ะ
ต้ม
ต้มเหรอเป็นข้าวต้มไป
เปียกต้ม
อาชี
อะไรอะไร นี่แหละสีไทยเอื้อยกับญาติเว้าน้องก็ได้ อ่ะนั่งดีๆหืมอ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
แม่แม่หมดไปแล้ว แม่หมด
ครับ นั่งดีๆครับ
แม่
ครับผม
แม่แม่ชอบมัน
บ่บ่เฮ็ดมดสิกัดนั่งนั่ง
เอามาชิตับ
ครับเอาที่มาหยัง
อาชิมาอาชิก
หืม
อาชิมาสุ
หัวเปียกเบิดหอนนะ
แม่แม่แม่
หืม
แม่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 ให้เจ้าให้ขับจะดู
เจ้าที่ข้าวเปียกอยู่โอเคถ้ากินเด้อ ที่กินข้าวเปียกบ่ กับนางเอกน้อย กินข้าวเปียกหลายเลยเด้อมันเจ็บท้องเด้อ
แม่ แม่ แม่แม่บังบัง
อิหยังเนี่ย
ไป
แม่แม่เบิ่งเบิ่งเบิ่งจักสิล่ะ ครับผม เดี๋ยวเรามาท่าเบิ่งหน้าตาข้าวเปียกนำกันว่าสิเป็นแนวใด
นึ่งน้ำ
ขาใหญ่กินยังอู้กินหลายเลยเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งข้าวเปียก ตอนนี้มักกินข้าวเปียกที่สุดเลย
น้องมักกินเส้นเป็นชีวิตจิตใจ
คือ <laughs> มักกินเป็นเส้นข้าวเปียกขาใหญ่
แม่แม่แม่จะกินน้ำโอชิ
ครับกินน้ำโอชิ คือ คันมาบ้านจั่งซี้นี่บ่ได้กินข้าวเปียกคือบ่แล้วเดะน้องปิ่นนะ
อาจีเอากินน้ำ อาจีเอากินน้ำ
เป็นคนที่มักกินข้าวเปียกมักกินเส้นจั่งซี้ เดี๋ยวเราทาก่อนจักหน่อย แม่น <laughs> ใหญ่เบิดแล้ว ฮะ ผู้เอื้อยน่ะแปดปีแล้ว น้องหาก็สองปี สองคนพอแล้ว ได้สองคนหญิงหนึ่งชายหนึ่งพอแล้วน้องปิ่นปิดอู่เรียบร้อยแล้ว
แม่มันจะชิชิกินน่ะ
หึ
ชิปุด
เฮ้ยเว้าไป
อุ้ย
ตั๋วบ่
แม่แม่
ขาใหญ่สองปี
เสียง แม่แม่
สองปีแปดเดือน
บัตร
สองปีแปดแปดเดือน พี่แอล
แม่แม่
แปดปีเจ็ดเดือน
แปดปีจักเดือนพุ่นน่ะ
แม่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 
ฮอดแล้วบ่ <laughs> เดือนมิถุนาพุ่น
แล้วเกิดเดือนเจ็ด
แม่หนบัตรท่านไหมตะ
เดือนมิมิถุนาพุ่น
แม่แม่หนบัตรท่านไหมตะ
ฮะค่ะ โอ้รถบัสไฟไหม้ฮู้จักพร้อมบ่
ทันเหตุการณ์
<laughs> หาก็สองขวบกว่าคือสิทันแท้ ฮู้ฮอดรถบัสไฟไหม้
เอ ล
ไฟไหม้อยู่ไสลูก
ทำไม ไปเช้า
ไฟไหม้อยู่ประเทศลาวบ่แม่นอยู่ประเทศไทย รถนักเรียน
กำลังจะไปทัศนศึกษา
อืมนั่นล่ะ กำลังส่ำกันกับ
แม่
น้องที่แอลนี่ล่ะ
ยางระเบิด
เอาปลาไม่น้องหรอก
ได้ชนะ
เนี่ยชนะใครขี้ดื้อ
นะ
ใครขี้ดื้อครับ เล่นกันสองไอ้น้อง โอ้ยอย่าดื้อเด้อ อย่าดื้อเด้อกินข้าวเปียกเด้อ
มา
เราทาข้าวเปียกมาก่อนเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเป็นหน้าตาจั่งใดข้าวเปียกมาแล้ว
ขารับเด้อ เฮ้ยเขาเปียกมาเลย
หน้าตาข้าวเปียกของเรา
เปียกของเรา
โอ้ อีหล่าไปขอจานนำอันเพิ่นแบ่งให้น้องเนี่ยโอ้ว่าซั่นค่ะใหญ่
ขอจาน
ขอจานนำเพิ่นอันหนึ่งเด้อ
ว่าภาษาลาว
เขาตามเมยอะนะ <laughs> เว้าเมยละเที่ยวเว้าเมยจ้อยๆแล้ว หน้าตาข้าวเปียก
แม่หัว
อืมข้าวเปียกหมูกรอบพี่น้องหึ
แม่ เราบอกว่า แม่บอกให้ไปขอจานเราบอกว่าขอจานได้ได้บอก
แม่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 
แม่แม่จานเอาแม่แม่เป็นจานเอาใช่ไหม
ครับแม่แม่แบ่งจานนาทีแน่เมื่อยน้อยแล้วบ่
อาชู
หึ <laughs> โอเคเดี๋ยวแม่ใส่ให้เด้อ
อืม
เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้บ่อมลูกมันสิติดคอ
นะ แม่
ได้กินแซ่บบ่เนาะ นั่นๆๆๆ
แม่จ๋ามันบ่มี
เอาใส่ตะเกียบหรอกมันบ่มี เดี๋ยวเราแบ่งให้ขาใหญ่ซะก่อน
ยัง
คนเด้อจังได๋อั่นมันติดเด้อ
น้อง แม่เราจะโกง เจียแบ่งน้ำพ่อ
เศษมัน
แม่แม่
เออแบ่งของเอื้อยแอ๋วก็ได้กินบ่เบิดดอกมะถ้วยใหญ่โพด
ชื่อตะเกียบ
อืมเรื่องอะไรก็ได้
แม่แม่ฉลาดมูนิสตะ
ค่ะ
ฉลาดมูนิส
สองให้น้องแบ่งกันกินบ่เบิดดอก
บอกบอกดักแม่แม่แม่ไม่ชอบเปียก
ข้าวเปียก
ชอบเปียกเช่น
เอิ้นป้ากับลุงไหม เป็นพี่น้องไหม
พี่น้องมากินข้าวน้ำกันนะ
อืมพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเนี่ย
แม่
เดี๋ยวมันฮ้อนมันฮ้อนผ้าเนี่ยแม่เฮ็ดให้ ดีดีดี เดี๋ยวเด้อ
แม่เดี๋ยวเด้อไปกินน้ำเดี๋ยว แม่กินนะ
เอาซ้อนให้แม่ได้ไหม
ก็เดี๋ยวเอาให้แม่นะ แค่นี้คนหนึ่ง
โอเค
แม่แม่แม่มาเบิ่งแม่แม่มากินน้ำตาลเด้อ
พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อบ่ มากินข้าวเปียกหน้าตาข้าวเปียกของเฮา อุ้ยนั่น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 
ไม่ใช่ช่วย
หนูเอาอะไร เอาอะไรเอาอะไรเช็ดเลยเช็ดเลย
แม่ ไม่
เช็ดเลย เพื่อสิได้กินพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ เอาเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปื้อน ให้พี่ทีเอาเช็ดให้เอาทีนั่งลงครับ นั่งลง โอเค
แม่
บ่เอาหรอกบ่เอามันเปื้อนให้แม่
แม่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 
อืมพิมพ์ยะโอเค
แม่ไม่ชูด้วย
พอแล้วลูกกินซะ ไม่เอาไม่เอา
แม่แม่แม่
ไปชิมไว้บ้างดูเสียบ
แม่แม่จะที่กินข้าวเปียก
เอาสไตล์เอา ให้ทายเอื้อยหนึ่งบ่เดี๋ยวป้ากับลุงกับว่าโบแพงเอื้อยอีก
แม่ แม่แม่แม่
อู้อู้เอาอีกแล้ว
แม่แม่แม่
เสียบปะเสียเหนียวปะ
เหนียวหนุบหนับ
ระวังติดฟันหัวขึ้นนะเด้อ ฟันเพิ่นหลุดยังพันขึ้นฟันน้ำนม
แม่ แม่แม่แม่จุกแต่ เดี๋ยวไม่มีอะไรเนาะ
มีอะไรเนาะ เส้นเหนียวดีขนาดเลย
แม่มัน หนู แม่ฟังไกล
อิ่มยัง
เรา
อิ่มแล้วเต็มปาก กินดีๆย้ำดีๆมันสิติดคอเข้าใจปะ อิ่มยัง
แม่
อิ่มแล้ว
แม่แม่จุด
บ่ ว่าสิไปเล่นน้ำลูกปลาไหลบ่ไปแล้วเนาะฮ้อนเนาะ มื้อแลงจะพาไปน้ำกระดิ่งโอเคปะ มื้อแลงพาไปเบิ่งน้ำกระดิ่งอากาศร้อนบ่ไปแล้ว กินข้าวเปียกอิ่มแล้วอยากเมื่อแล้วบัดนี้ <laughs> แม่นบ่
แม่
โอเคเดี๋ยวไล่เงินก่อน บ่พากันพ้อไอศกรีมจักเทื่อบ่ หึ
เอาอันนี้
มาอยู่ประเทศลาวบ่พ้อไอศกรีมอยู่ไทยจักเทื่อบ่
แม่ แม่
อันนี้คือไอศครีมของ
โอเค
อันนี้คือแอมซิมผม
<laughs> พากันห้าวใส่ดองๆเห็นไอศกรีม ประเทศไทย อันอันเท่าใดนี่
ได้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 
ตัวนี้สิบหกพันตัวนี้สิบพันเป็นสองหก สองหกพัน
ตัวนี้
ถ้าเอาเงินทอนเด้อ
ดีใจ
เฮ้ย
ดีใจ
เราไม่พากันดีใจอีหยังดีใจใส่ไอศกรีม พอแล้วลูกพอแล้ว
ได้เงินทอน
เฮ้ ไป เดี๋ยวแม่ซื้อกาแฟก่อน
ที่เธอแค่กัน
มามาซื้อกาแฟก่อน
คือจะเพล
อ้าวสาว ดุ้งสบายดี
สบายดีไปกันเลยอันนี้
โอ้ มาตะกี้ข้าวเปียก
เออ
ได้อะไร
ไปมาซื้ออันนี้อะ
เออมีเจ้าก็ได้อันนี้
<laughs> ไปมาซื้ออันนี้จ้ะ
อ่ากาแฟจอกหนึ่ง เด็กน้อยอยากกินไอศกรีม สบายดีเนาะ
ก็เลย ไปกันเลยสบายดีอยู่
โอ้มีพี่น้องถามหาหลายอยู่เด้พาไปหา
กำลังหากลับไปอัน ว่าสิไปหอบเข้าอย่างน้อยหนึง
เออ พาพาไปหาสาวดุ้งแน่ว่าซั่น
มาดูสภาพ สภาพแต่งตัว <laughs> ไปขอเปียกกันเด้อวันนี้
<laughs> โอเค บ๊ายบาย ทิ้งขยะลูก อะไรเอาที่พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
แม่แม่แม่
หืม
แม่จะเอาอะไร
เท่าไหร่สิบห้า
แม่แม่แม่
โอเค
เดี๋ยวผมแค่
ดีใจบ่บัดนี้
ดีใจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอาไม่เอาไปไปไปแล้ว มาเร็วๆไปเมื่อบัดนี้
อันนี้น้ำ อันนี้น้ำซุป
อืมอันนี้น้ำโคก น้ำโคกของไอ้เอี่ยวกินลายบ่ได้เด้อ ไปเดี๋ยวพาเด็กเนาะเด็กๆเมื่อ บ่ไหวยังสิ แนวกินลายโพด <laughs> เพิ่นเห็นไอศกรีม ของไทยเฮาใส่มันหยัง พากันเล่นดิ้นอยู่ปานหยังวะ
เพราะว่า
ฮะ
ตอนตอนอยู่ร้านค้ามันบ่มีแบบนี้ไง
เออตอนนี้ร้านค้าในบ้านมันบ่มีแบบนี้เขาจะบ่ขาย มันแพง
มันแบบมันมาขาย
ตัวของอีล่าเท่าไหร่ก่อน ของน้องสิบพันของอีล่าเท่าไหร่สิบหกพัน
ลาสิบหกพัน
ของที่เอาสิบหกพันของขาใหญ่สิบพัน
แม่แม่น้ำเพ
ไปเมื่อบัดนี้
ดา
ครับ
แม่
โอ้ขาใหญ่อยู่ไสนี่
ลูกกระดิ่ง
อยู่กระดิ่ง <laughs> อย่าลงไปอย่าลงไปในมือล้ม
แม่ แม่
พาน้องที่ TL-LT มาชมน้ำกระดิ่ง น้ำกระดิ่งบรรยากาศดีขนาดเลยคุณนะพี่น้อง
แม่
บรรยากาศสวยมากเลย บรรยากาศน้ำกระดิ่ง บรรยากาศน้ำไหลใต้เขื่อน
แม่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 
ครับครับครับ
แต่ว่าจำได้บ่ตัวจำตัวมัน
บ่จำได้ว่าจะบูตำต้นไหมมีการถามเมย์
มันเหมือนกับหุ่นยนต์ใกล้
เราอยู่ใต้เขื่อนน้ำเทินหนึ่งเขื่อนน้ำเทินหนึ่งอยู่ทางนี้
ใกล้
เขื่อนน้ำเทินหนึ่งอยู่ใต้เขื่อนน้ำเทินหนึ่งเลยบ้านผลเจริญมาปะกระดิ่งแถวมะเรียมใส่ อันนี้เป็นสายน้ำกระดิ่ง หืม
ไอ้มีมีเอาที่มีกระเยอะผม
บ่อ่ะฝากช่องหน่อยอย่าลืม
อย่าลืม
กดติดตาม
กดติดตาม
ช่องแม่ปิน
จะไม่เป็น
น้อง TL
น้องทีเอล
ด้วยนะครับ
น้อยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบาย
บาย
นางเอกน้อย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ